สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำเมนูแซ่บๆ อร่อยๆ ง่ายๆ นั่นก็คือเมนูยำทูน่าค่ะ เครื่องยำทำง่ายๆนะคะ เครื่องยำก็เครื่องยำธรรมดาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำวิธีการยำค่ะ ทำเครื่องหั่นแครอทค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ บางๆค่ะ หั่นพริกค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆบางๆนะคะ เราจะได้ความเผ็ดจากเม็ดพริกค่ะ อันนี้เป็นพริกจินดานะคะ มันจะให้รสชาติเผ็ดเข้มเลยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ แล้วก็มาเตรียมหั่นมะเขือเทศค่ะ อย่าลืมว่าต้องเอาไส้ออกด้วยนะคะ เพื่อให้ยำของเราเนี่ยจะเก็บได้นานค่ะ จะได้ไม่บูดง่ายค่ะ หั่นหอมหัวใหญ่ค่ะ หั่นบางๆค่ะ แล้วก็เอาไปล้างอีกรอบนะคะ เพื่อให้น้ำยางของหอมหัวใหญ่เฟื่อนๆออกค่ะ หอมหัวใหญ่เนี่ยมันจะให้รสชาติหวานตามธรรมชาติของหัวหอมค่ะ อันนี้เราก็มาเตรียมหั่นหอมแดงค่ะ หอมแดงจะมีรสชาติเข้มนิดนึงนะคะ กลิ่นจะแรงนิดนึงค่ะ แต่ว่ามันเหมาะกับอาหารที่ให้รสชาติเข้มข้นค่ะ แล้วเราก็มีหอมแดงใส่ด้วยเพื่อเติมรสชาติของยำค่ะ เพราะว่าหอมแดงมันจะเติมรสให้ยำของเรามีความเข้มข้นขึ้น แล้วก็ได้ออกมาเป็นพริกหั่นเล็กๆค่ะ เพื่อเติมความเข้มข้นเผ็ดจี๊ดจ๊าดนะคะ เป็นพริกจินดาค่ะ หั่นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็มีผักชีนะคะ ผักชีต้นหอมโรยหน้าค่ะ เพื่อให้กลิ่นหอม แล้วเราก็มีมะเขือเทศค่ะ หั่นเล็กๆนะคะ หรือจะเป็นมะเขือเทศราชินีก็ได้ค่ะ แล้วก็มีแครอทค่ะ แครอทหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อเติมสีสันแล้วก็ได้วิตามินจากแครอทด้วยค่ะ น้ำปลาค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลค่ะ จะเป็นน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ค่ะ น้ำมะนาวค่ะ ทูน่าที่เราใช้ยำในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็น Select Tuna จะเป็นทูน่ายี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ทูน่านี้เป็นทูน่าที่แช่ในน้ำแร่ค่ะ เราจะไม่ใช้ทูน่าที่แช่ในน้ำมันค่ะ เพราะว่าเราจะดูแลสุขภาพค่ะ เดี๋ยวเราจะบีบน้ำออกนะคะ ทูน่าในน้ำแร่เวลาแช่มันจะมีสารอาหารคงที่คงอยู่ดีค่ะ แล้วก็เนื้อก็ยังคงเป็นสีชมพูอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเวฟให้มันสุก ก็ได้เยอะนะคะ ทูน่า1กระป๋องค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ไมโครเวฟฆ่าเชื้อสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าทูน่าที่อยู่ในกระป๋องเนี่ยมันอาจจะมีเชื้ออย่างอื่นเจือปนเข้ามาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเอาไปเวฟให้มันสุกเพื่อความสบายใจในการทานค่ะ เราก็เอามาใส่ในไมโครเวฟทำให้สุกอีกรอบนึงค่ะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำยำกันค่ะ อันดับแรกเราก็ใส่น้ำปลาลงไปก่อนค่ะ ประมาณสัก1ช้อนถึง2ช้อนนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ทูน่าแบบไหน ถ้าเราใช้ทูน่าแบบในน้ำเกลือเราก็ต้องใส่น้ำปลาลงไปนิดเดียวนะคะ เพราะมันมีความเค็มจากทูน่าอยู่แล้ว แต่ถ้าใครใช้ทูน่าแบบในน้ำแร่ก็ต้องเพิ่ม น้ำปลาลงไปอีกเล็กน้อยนะคะ เพราะว่ามันจะจืด มันก็จะมาอร่อยที่น้ำปรุงค่ะ แต่ถ้าใครใช้ทูน่าในน้ำมันนะคะ ก็ต้องน้ำปลา ก็เพิ่มเข้าไปอีกเล็กน้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะละลายโดยใส่พริกลงไปค่ะ ใส่ของที่แข็งๆหรือของที่ละลายยากลงไปค่ะ ถ้าต้องการเผ็ดเราก็จะเอาพริกไปบดหรือไปตำให้ละเอียดนะคะ อันนี้เราต้องการใส่แบบให้มันเผ็ดปานกลางเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ให้หน้าทูน่าเราดูสวยงาม ต่อไปเราก็ใส่น้ำตาลค่ะ เพราะน้ำตาลละลายยากค่ะ อันนี้จะใส่มากน้อยแค่ไหนก็ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ละลายให้เข้ากับน้ำปลากับพริกค่ะ กดละลายไปค่ะ ใส่ผักที่มันแข็งๆก่อนนะคะ เพื่อให้มันเข้าเครื่องค่ะ แล้วเราก็ใส่แครอทค่ะ แครอทนี้ใครจะไปลวกก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าใส่แบบดิบๆก็ได้ค่ะ แต่อันนี้เราขอลวกนิดนึงเพื่อให้มันนิ่มค่ะ แล้วก็เป็นการฆ่าเชื้อไปด้วย แล้วต่อจากนั้นเราก็ใส่หอมแดงค่ะ หอมแดงจะแข็งนิดหน่อยนะคะ เราก็เลยต้องใส่คนเข้าเครื่องก่อน แล้วเพื่อให้กลิ่นของหอมแดงเนี่ยออกนะคะ กลิ่นมันจะหอม กลิ่นจะฉุนนิดนึง หอมแดงมันจะเหมาะกับอาหารที่มีรสเข้มข้นค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ กับผักที่มันเป็นผักแข็งๆนะคะ แล้วก็คนค่ะ เดี๋ยวเราคนเข้าเนื้อเข้าหนังเข้ากับน้ำยำแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาไปราดที่ทูน่าค่ะ อันนี้เราก็จะใส่หอมไป เราจะค่อยๆคนค่ะ เพื่อไม่ให้ผักช้ำค่ะ ผักเราจะได้กรอบๆ แล้วก็ใส่มะเขือเทศ เราจะเหลือไว้นิดนึงเอาไว้สำหรับจัดหน้าค่ะ จะได้มีสีสันเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วเราก็ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ คลุกไปเพื่อให้มันมีกลิ่นหอม เดี๋ยวเราก็เอาไว้โรยหน้าอีกรอบนึง เดี๋ยวเราก็อย่าลืมว่าต้องตามด้วยน้ำมะนาวทีหลังนะคะ เพราะน้ำมะนาวเนี่ยมะนาวมันจะมีรสเป็นกรดเปรี้ยวค่ะ มันจะไปกัดผักนะคะ เราก็เลยต้องตามด้วยทีหลังค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาน้ำยำที่เราได้คลุกเครื่องไว้มาราดไว้ที่ทูน่าค่ะ เราจะได้คลุกกับทูน่าให้เข้าเครื่องค่ะ เราก็จะค่อยๆคนค่ะ คลุกให้เข้ากันกับทูน่าค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติตามใจชอบค่ะ อันนี้ต้องค่อยๆคนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ตามด้วยมะนาวค่ะ น้ำมะนาวเราจะใส่ที่หลังค่ะ เพราะว่ามันเป็นกรด มันจะได้ไม่ทำให้ผักเราช้ำมากค่ะ อันนี้คือน้ำมะนาวค่ะ ยำเราจะต้องเติมรสเปรี้ยวนำสักนิดนึงนะคะ ถ้าจะให้หอมมะนาวเราก็จะต้องใช้มะนาวสดๆจากผลด้วยนะคะ ราดข้างบนค่ะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมค่ะ นี้เราก็ชิมตามใจชอบได้เลยนะคะ เราจะปิดท้ายบนหน้ายำด้วยน้ำมะนาวค่ะ จะได้มีกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็โรยแต่งหน้าด้วยผักชีค่ะ แล้วก็จัดตามด้วยมะเขือเทศค่ะ มีรสเข้มข้นค่ะ รสแซ่บ รสเปรี้ยวนำค่ะ จี๊ดจ๊าดเลย ใครจะชอบแบบไหน ก็จัดปรุงตามใจชอบเลยค่ะ เพียงแค่นี้ยำของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำทูน่าก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ ช่วยกดปุ่มไลค์กับ Subscribe ให้หน่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ